นู่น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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ sit down
หมอปลา
อืม
เชิญที่หน้าจอทีวีผีฮะ
ได้ โอ้
งานนี้ผีอาละวาดก็เลยต้องเชิญหมอปลาแต่หมอปลาไม่ต้องมาก็ได้นะครับเพราะว่ารอบนี้แม้ผีอาละวาดแต่ตำรวจไทยสุดฉกาจ
โอ้โฮ
ปราบเองได้เหรอโอ
สุดยอด
อืม
ตำรวจไทยอย่างที่บ้อกไงภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้รอบนี้หมอปลายืนดูสบายๆตำรวจไทยจับผีแต่ให้เทียบเคียงแบบนี้ผีขนุนผีมะขามรอบนี้ผีมะพร้าวพัทยา
นู่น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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ sit down
อุ๊ยเขา
ถึงไง
พี่ต้น
อะไรล่ะฮะ
อุ้ย
เขาซ้อมกันเก่งจังเลยอะ
ซ้อมอะไรของจริงจะบ้าเหรอ
เอาของจริงเหรอ
เหรอ
อันนี้นึกว่าซ้อมจับ
ของจริงจับจริงนะ
เฮ้ยไม่ อันนี้ใช่แก๊งที่วันก่อนพี่บอลบอกหรือเปล่าอ่ะ
ไม่อันนั้นภูเก็ต เออ
คล้ายกันเนอะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันภูเก็ตยังไม่
ตายโป๊ะโป๊ะเลย
เออ
ทำ
อ่ะ
รอบนี้ถึงได้เรียกคุณหมอปลาเรียกหมอปลามาแต่หมอปลาไม่ต้องมาเพราะว่าผีที่อาละวาดตำรวจไทยเก่งเกินคาด
เก่งจริง
อืม
สามารถจับผีได้เนื่องจากผีในรอบนี้ไม่ใช่ผีแบบวิญญาณสัมภเวแต่ประการใดนะฮะเหตุการณ์นี้ผีก็วิ่งหนีฝุ่นกระจายทรายกระจุยเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออ
ไล่จับกันอุตลุดเลยอยู่เฮ้ยชายหาดเลยป่ะ
หาดพัทยา
เนี่ย ขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยทะเลเลยฮะซ้ายมือนั่นก็เป็นโซนนิ่งของตัวเมืองนะครับนี่คือหาดพัทยาขนาดแท้พัทยาคือชลบุรีนี่คือเปิดปฏิบัติการลุยจับผีใช้ชื่อปฏิบัติการนี้สอยผีมะพร้าว
ครับ โอ้โฮ
หาดพัทยาทำไมล่ะวะ เคยได้ยินผีขนุนไหม
<chuckles>
โอ้
พี่
ผีมะขามเคยได้ยินไหมกรุงเทพมหานครเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมันไฟมันสว่างโล่แล้วในพื้นที่แถวแถวรอบสนามหลวงอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเทียบเคียงกันแบบนี้ผีขนุนเคยมีผีมะขามก็เคยอาละวาดมันเทียบเคียงกับผีมะพร้าวเพราะว่าชลบุรีมะขามโซนนี้ไม่มี
เออ ครับ เออ เออ มีเออมีแต่ต้น
ค่ะ มะพร้าว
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 เยอะ
เขาก็จะอยู่ใต้ต้นมะพร้าว
ถ้าอีกหน่อยนี่มะพร้าวก็เหลือเสาไฟนะ
ผีเสาไฟ
หรือไม่ก็แบบเสาหน้าสภ.
ผีสอพอ
เออ
เออ
อันนี้น่ากลัวนะ
<chuckles>
มันอยู่ขนาดนี้ผียังอาละวาดได้
ครับ
สุดแล้วปฏิบัติการครั้งนี้เป็นภารกิจของพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวผนึกกำลังกับตำรวจภูธรเมืองพัทยา
ค่ะ
เออ
ผนึกกำลังกับพม.และตม.ดำเนินการจับผีแต่รอบนี้ผีที่น่าตกใจแปลกมากอยู่ตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
มหัศจรรย์ใจผีที่จับได้สอยยับจับผีสาวอุซเบย์7รายดิ
อืม
อ้าว
อูกันดาอีก6
เดี๋ยว
ตกใจ
โอ้
ไม่ใช่สาวบ้านเรา
ไม่มีที่ตกใจจับกันแทบเป็นแทบตายเฮ้ยไม่มีคนไทย
ไม่มีเลย
เออ
ไม่มีสาวไทย
เอาดีแล้ว
ชาวบ้านย่านนี้ตบเข่าพวกเลย
อืม
ใครบอกนะใครจมูกไว
ไม่ ก็อาชีพสงวนคนไทยทำได้
มันไม่ใช่อาชีพที่จะใครจะทำได้
เฮ้ย มันไม่ใช่อาชีพไหม
เพราะนี่คือคดีค้าประเวณี
เอาเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่ เออไม่ใช่
เออ
ประเทศไทยเราไม่มีค้าประเวณีแต่ประการใด
ค้ามนุษย์อะไรก็ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ต้นพูดใหม่
ไม่ได้ อะไรเหรอฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีค้าประเวณีถูกกฎหมาย
อ๋อ
อ๋อผมพูดตกไปใช่ไหมฮะ
เออใช่ต้องคำว่าถูกกฎหมายด้วยถ้าไม่มีเฉยๆเนี่ยบางทีมันมี
เออเออเออ เออใช่ อืม
แต่อันเนี้ยคือไม่มีแบบถูกกฎหมาย
เขาเพราะฉะนั้นคนที่ขาย
ผิดหมด
ลักลอบ
เออ
ก็เลยจับอุซเบย์ได้7จับอูกันดาทำไมรู้คนไหนอูกันดามองยังไงก็มองออก
ครับ
อุซเบย์จะขาวๆอูกันดาก็จะเป็นผิวสี
ค่ะ
เออ
งานนี้จับได้กี่รายนะ13 ราย
โอ้โห
ไม่มีสาวไทยแม้แต่รายเดียวและพวกที่มาขาขายเนี่ยเขาบางคนมาเป็นวีซ่านักศึกษาว่ะ
เอ้ย
ฮะ มาเรียน
นักเรียนก็มีวีซ่านักเรียน
เฮ้ย
โอ้โห
บางคน overstay มาเป็นรายปีแล้ว
อยู่นานไม่แต่ถ้าจริงๆถ้าพี่กิ้งไปเที่ยวแล้วเราเดินผ่านนะพี่กิ้งไม่รู้นะ
ไม่มีใครทราบได้
ไม่รู้เพราะคิดว่า
เป็นนักท่องเที่ยว
คือเขาด้วยความที่เขาแต่งตัวสวยแล้วเขาแต่งตัวจัดเต็มอ่ะเราก็นึกถึงว่าเออเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็แต่งตัวอย่างนี้แหละ
เออ
สวยๆอย่างเงี้ย
ก็เต็ม
เราก็ต้องเต็มต้มหูเราก็ต้องใหญ่เสื้อผ้าเรา
เหรอ
เออแต่งหน้าจัดๆหน่อย
ก็ต้องแบบสีสัน เออเพิ่งรู้นะ
แต่พอเดินไปเนี่ยทางกลุ่มแบบนี้เขาจะมีการชักชวนเชิญชวนมาอย่างเงี้ย
<laughs>
อ๋อเอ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 อ
ทักทายกันแบบนี้บางครั้งบางที
แล้วพอดูอุปกรณ์พี่ต้นดูในกระเป๋าเขา
อะไรคุณเห็นอะไรฮะ
หล่อไหมหล่อลื่นไหม
ชัดจ้ะ
ใช่ป่ะ
เขา
ชัดจ้ะ
พูดภาษาอะไรไม่รู้แต่ถ้าแปลเป็นไทยอะเที่ยวไหมพี่
อ๋อเที่ยวอะไรวะเที่ยว
มี
เหรอ
นักท่องเที่ยวเขาก็เคยได้ยินแบบนี้แต่
เหรอ
หรอ
ไอ้วันที่ไปจับเฮ้ยทำไมมีแต่อูกันดาทำไมมีแต่อุซเบย์
เออ
ก็เลยตกอกตกใจโอ้ยคนไทยเขาไม่ทำแบบนี้
ค่ะ
เหรอครับพี่เนี่ยต่อไปแบบนั้นก็เลยแสดงความไม่ค่อยสบายใจตำรวจขึงขังว่า
อืม
นี่
เหตุการณ์นี้
แล้วมีตำรวจฝรั่ง
อ๋อเป็น
เจ้า
ด้วยนะ
ล่ามเป็นล่าม
หน้าที่ใช่
เออ
เออ
ลบเล้าลักลอบค้าประเวณีและปรับอลังการงานนี้จนตรอกแน่นอนคนละพัน
โอ้โห กับฮะ
ฮะ
เท่าไหร่นะ
คนละ 1,000
เดี๋ยวมันเป็นคดีอาญาไม่ใช่เหรอื
โอ้ค นหนึ่งเขาได้ลูกค้าตั้งเยอะ
ปรับคนละ 1,000 เพราะเขายังไม่ได้ขายไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าเขายังไม่ได้ขายแต่
อ๋อ
คุณจะไปจับตอนเขาขายไหมล่ะ
เป็นชักชวน ไม่ได้อีกเหมือนกันมันก็ยากเย็น
อ้าว
เพราะฉะนั้นคดีนี้แค่ชักชวนค้าประเวณีปรับ 1,000 ผลักดันออกนอกประเทศไป
โอ้ อาที่สงสัยคืออะไรรู้ไหมแล้วตอนที่สาวๆอุซเบย์กับสาวๆอูกันดาเขาไปยืนจับจองต้นมะพร้าวเนี่ย
ครับ
เออ
เจ้าถิ่นเขายอมด้วยเหรอ
เขาน่าจะมีโซนนิ่ง
ไม่หรือคนละภาษาป่ะคนละ target
อ๋อเหรอ
ไม่รู้นะ
อืม
เออ
เรามีสิทธิ์สงสัย
ก็เคยสงสัยว่าเขาไปยืนทับที่กันไม่ได้ฮะ
อยากรู้
ใช่เคยตบตีกันด้วยนะ
เออ
ใช่ใช่เห็นบ่อยๆเนาะ
เห็นไหมล่ะ
เออ
รอบนี้มหัศจรรย์ใจไม่มีสาวไทยแลนด์
ครับ แต่เห็นตำรวจ active กันปฏิบัติการเชิงรุกกันแบบนี้
ครับครับ
ก็สบายใจเนาะ
แล้วฮะ
ใช่
ตอนแรกคิดว่าเขาซ้อมเลยเพราะถ้าเกิดจะจับแบบนี้เผลอๆนะพี่ผู้สื่อข่าวประจำพัทยาจะได้ถ่ายทุกคืนแหละ
เหมือนเลย
เอ๊ะมีคุณผู้ชมคนหนึ่งพี่ต้น
ทำไมฮะ
เขาตั้งข้อสังเกตบอกว่าไม่มีสาวไทยเพราะว่านี่คือการ
ใช่
ตัด คู่แข่งต่างชาติหรือเปล่า
อุ้ย <laughs> ไม่ใช่สิ
คุณผู้ชมทำไมไปคิดอย่างนั้นล่ะคะ
คิดเยอะคิดเยอะ
คุณผู้ชมท่านนี้คิดเยอะเกินน่ะ
คือก็ต้องกวาดล้างกันนะครับยิ่งถ้าเห็นว่ามายืนกันอยู่แบบนี้ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คือที่เรามองว่ามันมีแต่ตำรวจมองไม่เห็นนั่นเขาจะเรียกว่าผีทำไมล่ะ
ใช่
นั่นแหละครับพอตำรวจไปก็คือไม่เจออันนี้คือตำรวจไปแล้วเจอก็เลยต้องจับกันแบบนี้
ขอบคุณหมอปลาที่มาที่หน้าจอทีวีนะครับเชิญกลับไปนอนได้ครับ
เออ <chuckles>